สมเด็จพระราชินี คู่พระบารมี เปี่ยมพระเมตตาทรงเป็นแบบอย่างด้าน ‘การกีฬา’ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ที่ตลอด 9 ปีแห่งรัชกาลปัจจุบัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเคียงคู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประดุจนางแก้วคู่พระบารมี ไม่เคยห่างพระวรกายทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระต่างๆด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาเพื่อให้พสกนิกรชาวไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข อันเป็นการสนองพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในด้านต่างๆ หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญที่ประจักษ์ชัดแก่สายตาพสกนิกรไทยและคนทั่วโลก นั่นคือการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่เพื่อเป็นมรดกแก่ลูกหลานสืบไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผ้าไทย พระองค์ทรงเป็นผู้นำในการสวมใส่ผ้าไทยในทุกโอกาสทรงพระสิริโฉมงดงามยามฉลองพระองค์ผ้าไทย ทั้งในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและในการพระราชพิธีต่างๆ หนึ่งในความงดงามที่ได้รับการกล่าวขานไปทั่วโลกนั่นคือ ครั้งที่พระองค์โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอน ระหว่างวันที่ 4-7 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งเป็นพระราชพิธีประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสมอมา พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน โดยได้มีพระราชดำรัสเป็นภาษาอังกฤษในโอกาสเปิดการประชุมสุดยอดการคุ้มครองเด็ก Child Protection Summit Bangkok 2024 จัดขึ้นณศูนย์ประชุมสหประชาชาติ UNCC โดยเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระราชินีซิลเวีย เรนาเธอร์ ซอมแมลัสแห่งราชอาณาจักรสวีเดนความว่า ปัญหาเกี่ยวกับการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กยังคงมีความซับซ้อน และต้องการแนวทางการจัดการในหลายมิติ กลยุทธ์เชิงป้องกันและองค์รวม เช่น การสนับสนุนทางการเงินสำหรับใช้ในการดำรงชีวิตให้แก่ครอบครัวที่เปราะบาง การเข้าถึงชุมชนหรือการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้แก่สาธารณชน สามารถเป็นมาตรการสำคัญในการส่งเสริมการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด และการกำหนดความผิดทางอาญาได้ ความสำเร็จของความพยายามเหล่านี้ต้องอาศัยความร่วมมือที่แข็งแกร่งระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายพันธมิตรระหว่างประเทศ การดูแลให้เด็กมีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความปลอดภัยอย่างแท้จริงเป็นความรับผิดชอบพื้นฐานที่เราต้องตระหนักและร่วมกันรับผิดชอบ เพราะเด็กคือทรัพยากรอันมีค่าที่สุด เด็กๆควรจะได้เติบโตงอกงามด้วยการเลี้ยงดูที่ดีในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้า และสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต เด็กทุกคนมีสิทธิที่จะมีชีวิต มีสิทธิที่จะได้รับความรัก มีสิทธิที่จะมีความสุข มีสิทธิที่จะได้รับการศึกษา มีสิทธิที่จะได้เล่นและหัวเราะ มีสิทธิที่จะได้พัฒนาและเจริญเติบโตขึ้นในทางที่ถูกที่ควร นับเป็นพระราชดำรัสที่จับใจผู้ทำงานและพสกนิกรเป็นอย่างยิ่งที่ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชน และทรงปรารถนาที่จะเห็นเด็กและเยาวชนเติบโตขึ้นมาอย่างงดงาม พระปรีชาสามารถในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีเป็นที่ประจักษ์ชัดในเรื่องของการทหารและการบิน ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีนักบิน คู่บุญคู่พระบารมีพระมหากษัตริย์นักบินแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกจากสำนักงานการบินพลเรือน และปัจจุบันทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วย ทำการบินกับเครื่องบินพระราชพาหนะ อันเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนชาวไทยหลายครั้ง ที่ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงทำการบินร่วมกัน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งด้วยพระองค์เอง ในตำแหน่งนักบินที่หนึ่งและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงร่วมขับเครื่องบินในตำแหน่งนักบินผู้ช่วย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศอาทิเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานพระวิหาร พระเจ้าใหญ่อินแปลง ณ วัดมหาวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2565 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดแพรคลุมป้ายเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารเขมาภิรโต วัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ทรงเป็นนักบินคู่พระบารมีในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยแท้จริง พระปรีชาสามารถที่ประทับจิตประทับใจปวงชนชาวไทยนั่นคือ พระปรีชาสามารถด้าน การกีฬา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงเล่นกีฬาอย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นจักรยาน ที่ทรงจักรยาน BMX เมื่อครั้งโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเปิดโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 และทรงเปิดสนามจักรยาน สราญจิตมงคลสุข ณ บริเวณโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นอกจากจักรยานที่พสกนิกรมักได้เห็นทั้งสองพระองค์ทรงจักรยานด้วยกันบ่อยครั้ง อีกสองกีฬาที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงทุ่มเทพระวรกายฝึกฝนจนสามารถเข้าร่วมแข่งขัน และคว้าชัยชนะมาได้นั่นคือเรือใบและฮอกกี้ ดังเช่นในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตตาครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 ที่สร้างความปลาบปลื้มแก่พสกนิกรชาวไทยเป็นล้นพ้น ด้วยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น IRC 0 IRC 0 หมายเลขเรือ THA 72 ซึ่งในการแข่งขันวันสุดท้ายสามารถเข้าเส้นชัยได้เป็นที่หนึ่งทั้งสองรอบ นับเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของภูเก็ตคิงคัพรีกัตตาที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมการแข่งขันครั้งแรกในรอบ 35 ปี อีกครั้งที่ประจักษ์ชัดในพระปรีชาสามารถแห่งพระราชินีนักกีฬา นั่นคือทรงเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าว ในมหกรรมเรือใบเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันขึ้นสนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการส่งเสริมการเล่นกีฬาเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าว เส้นทางหาดชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ไปยังอ่าวเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ระยะทาง 45 ไมล์ทะเล พระองค์ทรงเรือใบประเภท TP52 รุ่น IRC 0 IRC 0 ทรงลงแข่งขันในทีมวายุเลขที่เรือ THA 72 โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 8 ทีมจากประเทศต่างๆ อาทิ ออสเตรเลีย อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ มาเลเซีย ไทย และไต้หวัน รวมประมาณ 115 คน ในการแข่งขันครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ซึ่งทรงได้รับใบอนุญาตขับเรือ motor boat license และ sailboat license จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และ RYA Coastal Skipper จากประเทศอิตาลีทรงปฏิบัติหน้าที่หลักคือบังคับหางเสือเรือให้แล่นไปตามทิศทางที่ต้องการ และจะสลับไปทรงชักใบเรือปรับใบเรือ เป็นต้น โดยไปตามเส้นทางการเดินเรือซึ่งแล่นตัดกลางอ่าว โดยไม่มีสิ่งกีดขวางในรูปแบบการแล่นเรือใบขวางลม พระองค์ทรงนำทีมชนะเลิศอันดับที่ 1 รวมระยะเวลาการแข่งขัน 4 ชั่วโมง 33 นาที พระปรีชาสามารถด้านกีฬาปรากฏชัดอีกครั้งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์กีฬาไอซ์ฮอกกี้คู่เปิดสนามร่วมกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยระหว่างทีม WHITE และทีมบลูพระองค์ทรงอยู่ทีมบลูและทรงทำคะแนนแรกให้กับทีมด้วย เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสูสีผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างดุเดือดจนจบการแข่งขัน ซึ่งระหว่างที่ทรงแข่งขันอยู่ในสนามนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงสนุกสนานไปกับการแข่งขันตลอดเกม นับเป็นพระปรีชาสามารถที่ทรงเป็นแบบอย่างให้กับพสกนิกรชาวไทยให้หันมาสนใจการเล่นกีฬา ทั้งเพื่อสุขภาพที่ดีและเพื่อนำไปสู่การพัฒนาวงการกีฬาไทย อันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในอนาคตต่อไป